สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะขอมานำเสนอโมเดลธุรกิจของปลายปีกไก่ทอด by Yasmin นะคะ โดยกลุ่มลูกค้าหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นนักศึกษานะคะ แล้วก็ผู้ที่ต้องการหาอาหารทานเล่นยามพักผ่อน แล้วก็ ลูกค้าของเรานะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีรายได้เยอะแยะมากมายอะไรนะคะ คุณค่าหลักของสินค้าของเรานะคะ อันดับแรกเลยก็คือมีรสชาติอร่อยค่ะ มีความเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ความกรอบนานทอดสดใหม่อยู่เสมอนะคะ แล้วก็เราจะมีหลากหลายรสชาติ ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหา สามารถสั่งซื้อได้ง่ายค่ะ ที่สำคัญก็คือมีราคาที่ย่อมเยานั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางการขายของทางร้านเรานะคะ โดยเราจะมีช่องทางหลักก็คือจะเป็นศูนย์อาหารภายในมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่า กลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็คือจะเป็นนักศึกษานะคะ แล้วก็ในช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็จะร้านขายตามตลาดนัดนะคะ แล้วก็เราก็จะมีขายผ่านทาง Food Delivery ด้วยค่ะ ในส่วนของช่องทางการรับรู้นะคะ อันนี้ก็คือเราจะมีโซเชียลมีเดียที่เป็นของทางร้านนะคะ ก็จะมีFacebook Page แล้วก็ Instagram ค่ะ แล้วก็เราก็จะมีออกบูธตามงานต่างๆนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของร้านเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ จะมีทำเป็นใบปลิวนะคะ ในส่วนของความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ เราก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์โดยการ อัปเดตข้อมูลต่างๆ ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ ทั้งทาง Facebook Page แล้วก็ Instagram นะคะ ว่าเราใช้วัตถุดิบที่มีความสดไหม เราก็จะมีการทำเป็นแผ่นสะสมแต้มนะคะ ก็คืออย่างเช่น ซื้อสินค้าครบ 10 ชุด เราก็จะแถมฟรีให้ 1 ชุด และก็ที่สำคัญนะคะ เราจะมีการแบบใส่ใจ แล้วก็แสดงถึงความเป็นมิตร ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ที่มาของรายได้นะคะ 80% เลยเราจะได้รายได้มาจากการขายหน้าร้านโดยตรงนะคะ ทั้งภายในศูนย์อาหารในมหาวิทยาลัย แล้วก็ ตามตลาดนัด แล้วก็งานเทศกาลสำคัญต่างๆค่ะ แล้วก็อีก 20%นะคะ รายได้ของเราก็จะมาจาก การขายผ่าน Food Delivery ค่ะ ส่วนของกิจกรรมหลักนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะทำการหาแหล่งที่เราจะซื้อปลายปีกไก่สดนะคะ ซึ่งเราพบว่าห้างแมคโครเป็นแหล่งที่เหมาะสมที่สุด เนื่องจาก อยู่ใกล้กับบ้านของเรา แล้วก็เป็นแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพค่ะ อันดับต่อมานะคะก็คือจะเป็นการหาข้อมูลในวิธีการทอดคงความกรอบได้นานที่สุด ถัดมาเลยก็จะเป็นการ ทดสอบหาปริมาณผงปรุงรส ที่มีความเหมาะสมที่สุด เพื่อที่ตัวของเราเองก็จะไม่ขาดทุนด้วย แล้วก็ลูกค้าก็คือจะได้รับความอร่อยอย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ อันดับถัดมาเลยเราก็จะเลือกหาผงปรุงรสที่มีความหลากหลายนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นการจ้างทำบรรจุภัณฑ์ที่เป็น signature เฉพาะของทางร้านนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทรัพยากรหลักนะคะ ซึ่งเราก็จะมีเงินทุนที่เป็นทรัพยากรหลักๆเลยนะคะ ซึ่งเงินทุนเนี่ยค่ะ เราก็จะนำไปซื้อปลายปีกไก่สด อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทอด ก็จะมีในส่วนของ เครื่องปรุงต่างๆค่ะ ถัดมาเลยก็จะเป็นพันธมิตรที่สำคัญนะคะ ก็จะมีห้างแมคโครนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งที่เราใช้สำหรับซื้อปลายปีกไก่สด ร้านขายผงปรุงรส รวมถึงวัตถุดิบต่างๆ ถัดมาเลยก็จะเป็นโรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์นะคะ รวมถึงทำใบปลิวต่างๆนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือ Food Delivery ค่ะ ส่วนของโครงสร้างต้นทุนนะคะ เราก็จะมีต้นทุนในการซื้อปลายปีกไก่สด รวมถึงวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ต้นทุนในการจ้างทำบรรจุภัณฑ์ ต้นทุนในการสมัครเข้าร่วมเป็นร้านของแอปพลิเคชันสั่งอาหาร สุดท้ายก็คือต้นทุนในการโปรโมทร้านนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโมเดลธุรกิจปลายปีกไก่ทอด by Yasmin ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงปลายปีกไก่ทอด นึกถึงปลายปีกไก่ทอด by Yasmin ค่ะ ขอบคุณค่ะ